วันศุกร์ไฟจะดับที่ของ
ครับพี่น้องที่เคารพครับผมวันอยู่บำรุงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครบางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัวใจถึงได้สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับมีชาวบ้านร้องเรียนผมมานะว่า หน้าซอยหมู่บ้านวัดปิ่นห้านะเอกชัยร้อยเก้ามีรถสิบล้อนะเกี่ยวชนเสาไฟฟ้านะให้การไฟฟ้าเขาเบื้องต้นนะฮะการไฟฟ้านครหลวงโดยบางขุนเทียนนะฮะเขามาค้ำยันไว้แล้วเมื่อวานมีคนร้องเรียนผมผมก็ลงพื้นที่มาดูแล้วก็เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจึงได้โทรประสานไปยังผอ.บวรศรีนิยมตรงผอ.เขตบางบอนนะครับท่านได้ประสานให้ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบางขุนเทียนที่รับผิดชอบตรงบางบอนด้วยนะฮะมาดำเนินการแก้ไขนะฮะเนี่ยผมก็เลยเอาน้ำท่ามาให้ท่านแล้วก็ ท่านทางทางการไฟฟ้าบางขุนเทียนฝากมาบอกว่าสายสื่อสารน่ะให้ติดต่อมาด่วนด้วยนะฮะให้ช่วยมาร่วมทำงานให้จะได้เสร็จพร้อมเพรียงกันนะครับขอบคุณครับ อันนี้สายสื่อสารสายไฟมันอยู่ข้างบน เนี่ยสายไฟอยู่ข้างบนแต่มาสายต้นเสาไฟฟ้าเหมือนกัน
นะท่านมันจะมีของกลุ่มของสื่อสารนี่จะอยู่ในนี้หมดเลยทั้งทั้งทุกกลุ่มเลย
คืออะไร
สายสื่อสารนี่เป็นแบบสายโทรศัพท์
มันก็ต้องมาใช้เสากับเราอย่างนี้
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันมีสายสื่อสารบางจุดเนี่ยอย่างหน้าหน้าวโรชาเอกชัยร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะมันคนเป็นกลมๆลกมากเลยอย่างเงี้ย
ของสื่อสารหมดเลย
ต้อง เราเราอย่างนี้ต้องประสานให้ใครมาแก้ไข
ของเดี๋ยวแจ้งสื่อสารเลย มีเบอร์สื่อสารในกลุ่มสื่อสารอ่ะเดี๋ยว
มีไหมพี่มีเบอร์ไหม
ท่าน นะครับ
เดี๋ยววันศุกร์อะวันศุกร์ไฟ